สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้านะคะที่ติดสารสเตียรอยด์นะคะปิมวันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นน้ำมันกัญชงค่ะเป็นน้ำมันกัญชงที่สำหรับไว้ทาผิวหน้าเรานะคะก่อนหน้านี้ต้องเล่าก่อนนะคะปิมเนี่ยติดสารสเตียรอยด์นะคะเป็นสิวที่เยอะเยอะมากๆเลยใครเห็นที่บอกว่า ฉันเป็นเยอะๆคือถ้าได้เจอวิดีโอของปิมน่ะคุณจะเบาไปเลยค่ะคือมันน่ากลัวจริงๆแล้วเราไปรักษามาหลายที่มากๆเลยนะคะเสียเงินหลายแสนไม่หายค่ะไม่หายจนหยุดหยุดใช้ครีมหยุดใช้อะไรทุกอย่างเลยนะคะ จนกระทั่งนะคะมาเจอมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเป็นซีรั่มกัญชงนะคะเป็นน้ำมันนะคะแล้วมันจะซึมให้หน้าเราเร็วมากๆเลยมันไปช่วยในในเรื่องของ การอักเสบอะค่ะ ช่วยในสิวที่เราอักเสบอะค่ะมันจะหายได้เร็วมากเลยเดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะคะว่าน้ำมันมันเป็นยังไง หยดไปนิดเดียวนะคะอุ๊ยโทษที ลูบไปเลยค่ะถ้าเวลาเราทาที่หน้าเรานะคะประมาณสิบวินาทีเนี่ยมันก็จะหายซึมเข้าไปในหน้าเราเลยนะคะจะไม่มีมันไม่มีเยิ้มเลยนะคะทำให้หน้าเราฟูเร็วอ่าเราทาไปนะเห็นอย่างนี้นะคะอ่าสักพักหนึ่งมันซึมเข้าไปนะคะ นี่เลยค่ะอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดู เป็นยังไงคะ กระดาษไม่เปียกเลยค่ะไม่มันเลยค่ะเนี่ยแหละค่ะคือผลดีของเขาเป็นน้ำมันกัญชงที่ซึมซึมเข้าผิวหน้าได้เร็วมากๆเลยนะคะแล้วก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยค่ะที่เป็นสิวติดสารเตียรอยด์นะคะก็จะลดการอักเสบแล้วก็จะหายได้เนื้อสิวเราที่มันเสียหายไปก็จะฟูขึ้นนะคะอย่างเช่นหน้าปิมตอนนี้คือได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไปแล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะก็ต้องแบบอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ติดสารสเตียรอยด์นะคะหรือเป็นสิวอยู่นะตอนนี้แนะนำให้ใช้นะคะน้ำมันกัญชงตัวนี้เลยค่ะช่วยคุณได้จริงๆค่ะ